ก็ไม่ต้อง sound check ไม่ต้องซ้อมแล้วค่ะก่อนขึ้นเวทีแค่จับไมค์ feeling ก็มาแล้วนะคะเสียงซอสั่งสาวอาจจะไม่ใช่ต้นฉบับของยิ่งยงยอดบัวงามแต่เกือบ สามสิบ ปีในเส้นทางลูกทุ่งพี่ยิ่งยงเผยว่ามีบทเพลงของอาศรชัยเมฆวิเชียรนี่แหละค่ะเป็นเหมือนครูเลยตัวเองใช้ฝึกร้องมาตลอดนะคะพอรู้ว่าสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยจัดคอนเสิร์ตรวมน้ำใจให้ศรชัยเมฆวิเชียรเพื่อระดมทุนค่ารักษาพยาบาลให้นักร้องรุ่นพี่ก็บอกว่างานนี้ผมต้องมาให้ได้นะคะเหมือนกับศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่อีกหลายคนผลัดกันขึ้นเวทีค่ะ มีทั้งคุณอาทศพลหิมพานต์นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยคนนี้ไปทุกงานอีกเหมือนกันช่วยทุกคนคุณอาสัญญาพรนารายณ์ค่ะมีพี่ดำรงวงทองพี่เด่นชัยสายสุพรรณพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยแล้วก็คุณอารังสีเสรีชัยด้วย ก็เดินทางมาไกลจากชลบุรีเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะโดยเฉพาะคุณอารังสีนะคะซึ่งศิลปินทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับศรชัยเมฆวิเชียรรุ่นพี่ในวงการคนสำคัญที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งตับค่ะ
สมัยที่แกดังก็ยังเป็น เอ่อเหมือนกับว่าเราฝึกร้องเพลงของแกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงซอสั่งสาวอ้อนจันทร์พวกเนี้ยอะไรเงี้ย ถามว่าสนิทสนมกันมากไหมก็ไม่สนิทมากเพียงแต่ว่าเจอกันก็ คือพี่ยงเขาก็อย่างนี้อยู่แล้วคือคือพี่พี่พี่ศรชัยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เขาก็จะอยู่ในวงการแบบเหมือน ก็เรียกความน่ารักของแกนะคือต้องบอกว่าในยุคนั้นน่ะจะมีพี่เป้าพี่แอลแล้วก็พี่ยงหรือก็ชื่อยงนะ พี่ยงเนี่ยคือสามสามหนุ่มเนี่ยเป็น เป็นคู่แข่งที่ที่ เวลาเวลานักร้องดังคู่คู่กันนะมันมีความสุข สุขตรงไหนสุขเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยจะสลับคนละคืนคนละคืนคนละคืนเงี้ยก็จะวัดกันนะว่าใครคนเยอะกว่าใครดูเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าศรชัยเมฆวิเชียรเป็นศิลปินที่แบบหวาน แล้วก็น่ารักมาก
พอมารู้จักสนิทสนมกัน แกเป็นคนที่น่ารักมากๆ นอกจากพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ซึ่งผมเคารพนับถือนอกจากป๋ามนเมืองเหนือซึ่งจากพวกเราไปแล้ว ก็ พี่ศรชัยน่ะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่ง ผมให้ความเคารพแล้วก็นับถือแกมากๆ แกเป็นคนดีนิสัยดีมากๆ ตั้งใจจะมาช่วยถึงไม่ได้ร้องเพลงก็จะมาให้กำลังใจกับ นักร้องที่มาช่วยงาน ร้อง <laughs> ถ้าไม่มีคิวก็มาจริงๆนะ
ส่วนใหญ่จะจะจะมีไลน์ส่งส่งคุยกันเฉยๆนะครับเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในเวลาที่ที่ป่วยเนี่ยคือเราเข้าใจนะเพราะว่าเราก็เคยป่วยมาก่อนเนี่ยบางทีคือยังไม่อยากจะคุยอะไรกับใครมากนะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะพี่ยงเนี่ยแกแกเป็นหนักกับผมเสร็จแล้วด้วยถ้าหากว่าพูดมากๆเราเข้าใจว่าน่าจะเหนื่อยมากกว่าก็อยากจะให้แกพักผ่อนไปนะครับแต่แต่เรื่องราวอะไรต่างๆเรื่องให้กำลังใจกันเนี่ยเรามีกันอยู่ให้ตลอด
ที่เราได้เห็นคนลูกทุ่งมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าคุณอาศรชัย เมฆวิเชียรถือเป็นหนึ่งในศิลปินแม่เหล็กเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยค่ะ และเป็นลูกศิษย์คนที่ สิบเอ็ด ของครูฉลองผู้สว่างด้วย นักแต่งเพลงดังนะคะ ซึ่งปัจจุบันอาศรชัย เมฆวิเชียรดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารสมาคมนักร้องลูกทุ่งด้วยนะคะ ล่าสุดคณะผู้บริหารเพิ่งเดินทางไปเยี่ยม พร้อมบอกข่าวเรื่องคอนเสิร์ตระดมทุนในครั้งนี้ คุณอาบอกว่าดีใจมากเลย และขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งตัวเองด้วยนะคะ ไปฟังเสียงค่ะนายกสมาคมกันดูค่ะ
ถามถ่ายสุขภาพเพราะตอนห้ามเยี่ยมกันตอนนั้นเขาห้ามเยี่ยม แต่ตอนนี้ก็มี คณะผู้บริหารก็ได้ไปเยี่ยมเยียนกันได้แล้วได้พูดคุยกันเบื้องต้นบ้างครับท่านก็ท่านก็ยินดีท่านก็ดีใจขอบและขอบคุณมากับศิลปินทุกคนที่จะมาร่วมงานกันในครั้งนี้นะครับท่านดีใจท่านก็ขอบคุณทุกคนครับดังทำวงเองแล้วก็จะมีแฟนเพลงมากมายเขาดังดังมากรุ่นสายันยอดรักนะฮะพุ่มพวงอะไรประมาณนี้เขาเป็นศิลปินที่เป็นแม่เหล็กแล้วดังมากในยุคนั้นอีกคนหนึ่งในในประมาณ ห้าหกคนที่ดังมากๆนะเขาก็หนึ่งในนั้นด้วย
ผมอยู่ สูงเนินส่วนศรชัยนี่เขาอยู่จักราช ฮะก็เป็นคนโคราชบ้านเดียวกัน สนิทกันก็เมื่อเราเดินสายแล้วก็ผมเคยอยู่กับเขาประมาณ ห้าหก เดือนกับศรชัย เมฆวิเชียรนะฮะ ช่วงนั้นที่ผมเลิกล้มวงไป ก็ได้ไปอยู่กับศรชัย เมฆวิเชียร ก็เคยบอกกันสอนกันแนะนำกันนะฮะทุกอย่างทุกเรื่อง ว่าเราต้องมีความกตัญญูกับผู้มีพระคุณนะอะไรเงี้ยฮะแต่จะขอกำลังใจจากแฟนเพลงนะครับว่าทุกๆคนช่วยกันเถอะครับช่วยศรชัย เมฆวิเชียร ช่วยกันบริจาคคนละเล็กละน้อยนะครับเพื่อช่วยเหลือศิลปินนักร้องซึ่งอยู่ในตำนาน ตำนานศรชัย เมฆวิเชียรตำนานจูบไม่หวาน ตำนานพายงัด แล้วก็อ้อนจันทร์นะครับ
นี่แหละค่ะเป็นการขอร้องจากเพื่อนศิลปินด้วยการอยากให้ช่วยกันหน่อยนะคะ ซึ่งงานคอนเสิร์ตระดมทุนในครั้งนี้มีแฟนเพลงสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดได้มา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทกับอีก แปดสิบแปด สตางค์นะคะ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่หมดแค่นี้ เห็นบอกว่าสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย เขาจะจัดอีกงานเพื่อระดมทุนให้คุณอาศรชัย เมฆวิเชียรเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นแฟนเพลงยังคิดถึงยังรักอยากสมทบทุนค่ารักษาพยาบาลได้เลยค่ะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ แต่ว่าต้องชื่อบัญชีนี้เท่านั้นนะคะ นายยงปราบชัยโจรค่ะ ไม่ต้องสงสัยไปเป็นชื่อจริงของคุณอาศรชัย เมฆวิเชียรนะคะ หมายเลขบัญชี หกหกหนึ่ง ห้าสี่หก สองหกหนึ่งสาม ค่ะ